สุขสบายดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชวนชัยรถไถซิ่งชาแนลครับ พาพี่น้องมาชมวิวภูเขาครับ <laughs> อ่ะ ไม้เบญจพรรณ แต่ลงไซหน่อยพี่น้อง อำเภอเกษตรสมบูรณ์ครับ เกษตรสมบูรณ์ชัยภูมิครับพี่น้อง ก็ได้เข้ามาแล้วก็ฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์กดติดตามชวนชัยรถไถซิ่งชาแนลนี้เด้อพี่น้อง ตอนนี้กำลังเรื่อยๆครับ ทีมงานมันกำลังขีบขึ้นเรื่อยๆครับ ขีบขึ้นเรื่อยๆครับ มารับงาน ทีมงานก็กำลังขึ้นไปเรื่อยๆครับ โอ้โหแท็กเดียวเขาก็ทำงานได้ครับพี่น้อง ลุย <laughs> ลุยแบบไม่มีขีดจำกัดครับ ขึ้นแบบสบายสบาย สไตล์ชวนชัยรถไถซิ่งชาแนลครับพี่น้อง พาพี่น้องมาชมวิวภูเขาชมวิวทุ่งนาครับ อำเภอเกษตรสมบูรณ์ครับ จังหวัดชัยภูมินะพี่น้อง ขีบขึ้นครับขีบขึ้น ขีบขึ้นขีบลงนะว่าไงนะ จัดไปเลย ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าครับ ขึ้นง่ายลงง่ายครับ <laughs> หวานเจี๊ยบพี่น้องเดี๋ยวมึงขั้นตอนไปเรื่อยๆครับ เขาเรียกไม้เบญจพรรณครับ ยาว <laughs> จัดไปครับ